อ่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยว จะ ทำแบงค์ให้เป็นบัตรจับอย่างนี้ก่อน ชบเอาอย่างครับหนึ่งสองรับ <laughs> งง งงไม่เอาเป็นแถวแล้วครับ เหลือจะสีนี้สีเดียว อันนี้80 บาทสี่อันใช่ไหมครับ เดี๋ยวใส่นี่ครับ หนึ่ง สอง 80 บาทจ้ะ
ถ้าแถวมีกี่อันห้าอัน
ห้าเหมือนกัน 100
ห้าอันเท่าไหร่เหรอ เอาแล้วแหละไม่เป็นไร
เอาอย่างนี้นะ เงินทอน20นะครับ โอเคครับ อ่ะเอาใหม่อีกทีหนึ่ง เวลาดูมายากลนะครับ ดูใจเย็นๆนิดหนึ่งเนี่ย แบงค์เสร็จแล้ว เขาให้เอาอย่างนี้เข้าไปเอานิ้วชี้นิ้วกลาง จับ แล้วตะบัดปึ๊บ <laughs> งงนะสิ <laughs> อ๋อวันที่เพิ่งไปหาเพื่อนมานะครับได้ตัวใหม่มาก็เลยจะมาโชว์หน่อยแต่ก็ยังเล่นไม่คล่องเท่าไหร่ นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวลักษณะว่าเราเล่นกันใกล้ๆพอสมควรแล้วก็จับ เอามือเวลาเล่นอย่างเงี้ย นะครับ อยู่ที่ไหน ดูอะไรนะ ดูข้าวมากอะไรวะไม่รู้ อีกทีหนึ่งใจเย็นจับ นะครับ เบิร์บอย่างเงี้ยจับก่อนโอเค ไปยังครับปล่อยแล้วก็ตวัดปึ๊บอย่างนี้ <laughs> งงใช่ไหมล่ะ งงใช่ไหมล่ะโอเค ขออีกเที่ยวหนึ่ง ยังไม่อยากเฉลยแต่ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวไปที่ไลน์ไปเฉลยที่ไลน์อย่ามาเฉลยที่ YouTube เดี๋ยวโดนว่า <laughs> จับอย่างนี้ก่อนพับ เอานิ้วชี้อยู่ข้างหน้านะครับนิ้วชี้ดันเข้าไปข้างหน้าแล้วนิ้วกลางอยู่ข้างหลังนิ้วโป้งอยู่ข้างบนแล้วตวัดขึ้นรับจับอย่างนี้ โอ้โห เป็นยังไงพี่ <laughs> แพง ตัวนี้ก็บอกแล้วมายากลมันแพงแพงทั้งนั้นนะครับ ตอนที่เพื่อนอาจารย์เขาเก่งคนนี้เขาเก่งอ่ะ ดูดีๆหนึ่ง เอานิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางอยู่ข้างหลัง จับพับไปตอนนี้นิ้วชานิ้วโป้งอยู่ข้างบน เอาอย่างหนึ่งสองพับปั๊บจับ โอ้โห งงนะสิ อีกที ช้าๆชัดๆดูอีกทีนึง ใจเย็นๆใจเย็นๆต้องดูกันอีกทีเห็นไหมครับ แบงค์ รัชกาลที่10เอานิ้วชี้อยู่ข้างหน้า นิ้วกลางอยู่ข้างหลังดูนะครับปิดนิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางอยู่ข้างหลัง นิ้วโป้งอยู่ข้างบน ดึงตวัดปั๊บ โอ้โหพี่ อึ้ง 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 อันนี้เขาเรียกว่า เปลี่ยนแบงค์ ให้กลายเป็นบัตร ATM เปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ เปลี่ยนแบงค์ให้เป็นบัตร ATM เบิกเงินได้ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน โอเค ขออีกเที่ยวหนึ่งช้าๆและชัดๆดูดี แบงค์ จับนิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางอยู่ข้างหลังปาดปื๊ดนิ้วโป้งอยู่ข้างบนปาดแล้วตวัด โอ้โหเป็นยังไงครับใช้ได้ไหมชุดนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้แต่ที่แน่ๆต้องฝึกเรื่อยๆฝึกให้ตรงชิน ให้มันชินมือแล้วมันก็จะเนียนตัวนี้สามารถเล่นกันใกล้ๆได้อย่างเงี้ย เล่นเข้ามาใกล้ๆได้จับอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ เคลียร์นิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางอยู่ข้างหลัง นิ้วโป้งอยู่ข้างบน โอเคแล้วสะบัดครับ เห็นไหมครับโอ้โห เจ๋ง เจ๋ง แล้วจะสอนให้ ตัวนี้จริงๆเห็นมานานแล้วนะครับตัวนี้อันนั้น25นะฮะ25บอกแขน25ครับ อ่ะดูดีๆเห็นไหมครับนิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางอยู่ข้างหลังแล้วสะบัดปั๊บ โอ้โหสุดยอดเอาอะไรครับ มีถุงหนึ่ง ตอน10 บาท เอาที่ไม่เหนียวเอาเหนียวมากตัวนั้นเอาใส่ถุงด้วยเอาวางเลยครับ ตัวนี้ยังไงยังไงเธอต้องฝึกต้องฝึกข้อสำคัญคือต้องฝึก โอเคครับขอบคุณครับ ตกลงเอาตัวนี้นะครับ25 บาทเดี๋ยวทอน15 บาทนะครับ ทอน15 บาทก่อนนะครับ อาจจะใส่ตรงนั้นเลยนะฮะไม่ต้องใส่ถุงโอเคครับ โอเคขายของด้วย <laughs> อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ทีนึงใจเย็นๆใจเย็นเย็นดูใหม่ เขาสอนมาว่าให้เอานิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางอยู่ข้างหลังจับนิ้วโป้งอยู่ข้างบน เสร็จแล้วเราก็สะบัดอย่างนี้สะบัดปั๊บขึ้นมาอย่างนี้ โอ้โหเฮ้ย มันเนียนว่ะ แต่ต้องฝึก และ ทำ บ่อย บ่อย เอาใหม่อีกทีหนึ่ง เอาใหม่อีกทีหนึ่งอ่ะดูก่อน อ่ะเห็นแบงค์20ไหม เอานิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางอยู่ข้างหลัง นิ้วโป้งอยู่ข้างบนแล้วสะบัด1 2 3ปึ๊บ เฮ้ยสุดยอด <laughs> เอากี่ถุง9ถุง โอเคเดี๋ยว เอาแค่9ถุงกันแล้วทำไมไม่ซื้อ10ไปเลยวะคอร์รัปชันกันหรือไงวะลุงจะบอกเท่าแก่มึงนะมึง1 2 3 4 5 6 7พอดีเลย9ถุง8 9หมดเกลี้ยงเลย มึงเหมาเลยเหรอวะทอน10 บาท ถูกว่า ทอน10 บาท
หมดแล้วเหรอคะ
มีอีกเดี๋ยวเอามาให้
เอาน้ำยา
ไอ้น้องเมย์เอาน้ำยาล้างจานมันหมดแล้วลูกเอามาหน่อย อันนั้นอันนึงครับเดี๋ยวเราสักครู่นะอยู่ข้างในน้ำยาล้างจาน สองอย่างนะครับ20อันนั้น40ครับทางนี้เลยครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ40 บาทจ้า เอามาพอดีนะฮะ40คุณเมื่อกี้ให้เงินมาแล้วเนี่ย
ให้แล้วค่ะวางไป20
เดี๋ยวงงแก่แล้วเดี๋ยวที่ลงที่ลืมเหนื่อยไว้ อ๋อนี่ถุงนี่ถุงนะครับวางก่อนลูกเดี๋ยวมาล่วงตรงนี้เลยวางเลยอย่าเพิ่งครับคุณ อันนั้น20นะครับใส่ถุงไหมครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ อ่ะ โอเคครับนั้น20นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูใหม่หัวข้อวันนี้เปลี่ยนแบงค์ให้เป็นก๊าซหรือเป็นบัตร ATM ไปเบิกเงินเลยโอเคดูใหม่ใจเย็น นะใจเย็นนะครับหนึ่ง เห็นแบงค์ไหมเขาบอกว่าให้เอานิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางอยู่ข้างหลังดูดีๆอันนี้แบงค์นะครับเป็นแบงค์เป็นแบงค์ แล้วก็เราจับอย่างนี้ใช่ไหมครับยืดเอานิ้วโป้งอยู่ข้างบนแล้วก็สะบัด โอ้โห ไม่ได้ยาก นะครับ อะไรนะ อะไรค่อนข้าง อะไรช้าจังครับอ๋อขายของ เอามาอีกทีหนึ่ง ใจเย็น เพิ่งหัดทำอาจารย์ก็ไม่ใช่นักมายากลหรอกฝึกเหมือนกันเหมือนกับพวกเธอละ ต้องฝึกลูก ฝึกฝึกเดี๋ยวมันก็เก่ง จับอย่างนี้ใช่ไหมครับเอานิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางอยู่ข้างหลังก็จับ นิ้วโป้งอยู่ข้างบนแล้วเราสะบัด เท่านั้นเอง ไม่ได้ยาก แต่ข้อแม้ ทำหลายหลายหนทำเรื่อยๆแล้วเธอก็จะชำนาญเอง แล้วตัวเนี้ยก็เข้าไปในนี่เลยแบงค์20คุณก็เข้าไปในปึกๆแล้วแกล้งดึงออกมาสักปึกหนึ่งอย่างเงี้ยดึงเข้ามาอย่างเงี้ย ดึงแบงค์20ออกมาพอดึงมาจึ๊กอย่างเงี้ยคุณก็มาโชว์อย่างงี้ใช่ไหม เห็นไหมแบงค์20อีกปึกหนึ่งคุณก็ดึงมาจากกองแบงค์ดูดิจับนิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางข้างหลังคุณก็สูตรท่องสูตรไว้นิ้วโป้งอยู่ข้างบนแล้วคุณก็สะบัด ปึ๊บ โอ้โห ต้องฝึก ถ้าฝึกแล้วมันก็จะเร็วขึ้นยิ่งเร็วยิ่งดีแต่ช่วงแรกถ้ายังทำไม่ได้ก็ทำช้าไปก่อนแต่ก็ต้องท่องสูตรไว้เหมือนกันอย่างเช่น นิ้วชี้อยู่ข้างหน้า นิ้วกลางอยู่ข้างหลังใช่ไหมผมกดงี้นิ้วชี้อยู่ข้างหน้าด้วยนิ้วโป้งอยู่ข้างบนปัดปั๊บอ่ะ สุดยอด ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากอ่ะดูใหม่เห็นแบงค์ไหมครับ สูตรว่ายังไงนิ้วชี้อยู่ข้างหน้าถูกไหมนิ้วกลางข้างหลังแล้วก็จับนิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางข้างหลังอย่างนี้ใช่ไหมโอเคนิ้วกลางข้างหลังนิ้วโป้งข้างบนสะบัด เฮ้ย งงนะสิงง ทำบ่อยๆทำมากๆเดี๋ยวเธอก็เก่งเอง นะครับอันนี้20 บาทนะครับ ขยับจับ อ่ะดูใจเย็นหัวข้อวันนี้คือเปลี่ยนแบงค์20ให้เป็น บัตรถูกไหมครับอ่ะดูใหม่ สูตรมันก็อย่างที่กูบอกว่าให้เอานิ้วชี้อยู่หน้าแต่ต้องพับก่อนนะพับเสร็จแล้วนิ้วชี้อยู่หน้าเห็นไหมครับ พับนิ้วชี้อยู่หน้านิ้วกลางอยู่หลังนิ้วโป้งอยู่ข้างบนตั้งพับปั๊บปัด เฮ้ย รวดเร็ว รวดเร็ว และรวด <laughs> ตัวนี้ใช้ได้ครับแต่เขาขายแพง สาเหตุเพราะว่ามันทำยาก นะครับมันทำยากก็เลยราคาสูง อาจารย์จะทำไหมโอ้ท่าทางอาจจะทำแต่อาจจะไม่ทำดีหนึ่งสองพับ เปลี่ยนเป็นบัตร โอ้โหเฮ้ย ทำบ่อยๆทำมากๆเดี๋ยวก็เก่งเอง อันนี้หัวข้อคือทำแบงค์20ให้กลายเป็น บัตรดูใหม่อีกทีหนึ่งเห็นบัตรแบงค์20จับอย่างนี้นิ้วชี้อยู่หน้านิ้วกลางข้างหลังนิ้วโป้งบนสะบัด โอ้ งง งง มันเป็น บัตรได้ยังไงพี่ มันมี เทคนิค มันมีเทคนิคเพราะอาจารย์ จบเทคนิคกรุงเทพด้วย <laughs> โอ้ยสุดยอด หัวข้อตัวนี้ใช้ได้เลยใครอยากรู้ใครอยากเรียนไว้เดี๋ยวจะสอนให้นะครับอย่างเช่น ทำแบงค์ใช่ไหมครับ ทำแบงค์อันนี้ให้กลายเป็น บัตร นิ้วชี้อยู่ข้างหน้านิ้วกลางข้างหลังท่องไว้ก่อน นิ้วโป้งอยู่ข้างบนแล้วสะบัดชุบ เฮ้ย สุดยอด <laughs> โอเควันนี้ขอให้เปลี่ยน แบงค์กลายเป็นบัตรแค่นี้ก่อน นะครับ โชคดีครับ